ลั่นแบบหนักๆซิมบ้าออกปะ ซิมบ้ามาได้มาได้ป่ะมาได้มาดิอุ้ยลั่นไม่ล่าสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งลั่นไม่ล่าอืมตามด้วยพันแปด ลั่นจัดลั่นจัดบอกเลย เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Safari Wilds นะครับผมอ่ะ ไปดูตารางการจ่ายกันคร่าวๆเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมเกมนี้ผมแบบว่า เห็นคนแตกดีจัดเลยนะแบบลงกันนะโอ้โหแตกกันบึ้มบ้ามซัมเบ้กันเลยนะครับผมมา ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะลั่นไหมครับผมเกมนี้ นะครับผมพร้อมลั่นก็ลั่นครับผมมา จักเป็นสิบบาทก่อนเลยไป ลองดูก่อนว่าลั่นจริงเปล่า แต่สิงโตหน้าลั่นจัดเลยนะลั่นดิมออะไรอ่ะสี่สี่สี่ร้อยแปดสิบนึกว่าจะลั่นอีก นึกว่าจะลั่นอีก มาถึงมาถึงก็เบ็ด ตาแรกก็ลั่นเลย ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเค เมื่อกี้ถ้าสิงโตใจเยอะสุดเลยปะ โอ้ใจเยอะสุดเลยตามด้วยช้างกับยีราฟโอ้ ถือว่าลั่นนะเมื่อกี้ ยังไงฮะ ยีราฟออกเปล่าอือหือ อือหือ มันลั่นแค่ตาเดียวว่ะ มันให้ลั่นแค่ตาเดียวว่ะเฮ้ย ซิมบ้ามาซิมบ้ามา ซิมบ้าต้องมาแล้วปะ ซิมบ้าต้องมาแล้วปะ เออหกร้อยสี่สิบไปครับผม ไปต่อฮะ ต่อฮะ อุ้ยเขียวออกอือหือ สวยไหลไป ไหลไปตัวเคนะออก อือหือ อือหือหนึ่งพันโอเคถือว่าสวย ถือว่าสวยไปครับผมต่อฮะ โอ้โหไม่ออก มาแล้ว มาดิ อือหือ อ่ะเราจะเข้าเลยปะล่ะจะให้เข้าเลยไหมล่ะ อืม จะเข้าอีกปะล่ะให้เข้าปะล่ะ ถ้าไม่เข้าที่ผม ต้องสูตรแล้วถ้าไม่เข้าก็ต้องสูตรแล้วแหละครับผมหน้าสิงโตใจเยอะสุดนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหรือไม่ใครเจอหน้าวายก็กดวายนะครับผมเพราะว่าวายนี่คือดีสุด นะครับผมแต่นี้เราเอาหน้าจ่ายเยอะไงหวังหวังผลสูงเลยพร้อมลั่นอะลั่นแบบหนักๆดูกันว่าหนักจริงไหม ลั่นแบบหนักๆซิมบ้าออกปะ ซิมบ้ามาได้มาได้ป่ะมาได้มาดิอุ้ยลั่นไม่ล่าสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งลั่นไม่ล่าอืมตามด้วยพันแปด ลั่นจัดลั่นจัดบอกเลย โคตรลั่นอ่ะ สองหมื่นสี่ โอ้โห อ่ะอีกทีนะครับผมมาอีกทีนึง มา มา พันเจ็ดเราว่ายสามตัวอย่างนี้เออเก้าพันเจ็ดเราว่ายอีกสี่ตัวแบบนี้เออสามพันเราว่ายอีกสามตัวแบบนี้เออ อือหือบอกแล้วว่าลั่นของจริงนะผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม